สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ได้ของฝากจากหลานชายจ้า เขาซื้อข้าวหลามหนองมนมาฝากนะจ๊ะ ข้าวหลาม กินหมดแล้วเหลือแค่นี้ละจ้ะ เลยเอามาฝาก <laughs> เขามาฝากหลายกระบอกอยู่นะจ๊ะ ขนมหลายชิ้นอยู่ แต่กินเหลือเหลือถ่ายคลิปวิดีโออยู่แค่นี้ละจ้า เอามาฝากย่าย่าเพื่อนย่าเพื่อนย่าออยนะจ๊ะ ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นครัวแอบแซ่บเด้อ ไม่ใช่ของฝากจากที่ไหน สุกี้ทะเลแห้ง ใครหิวแวะมา ใครต้องการทานสุกี้แวะมาได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องฝากมาได้ถึงร้าน รับรองแซ่บได้ ทุกเมนู ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ก็เลยนำภาพลูกค้าสั่งสุกี้มาให้ มาให้ชม สาวสวยมาทานสุกี้ อาหารกัน ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ อาหารที่น้องเขาสั่ง ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ กะเพรากุ้ง กับสุกี้แห้ง อาหารที่สาวๆชอบทาน ทำให้ไม่อ้วน ทานแล้วแล้วหุ่นดีจ้า ไข่ดาวสำหรับคนที่ต้องการพลังงาน นะจ๊ะ เมนูกระเพราหมูกรอบ ไข่ดาว เมนูต่อไปจ้า สองเมนูนี้เสร็จแล้ว ก็จะมีกะเพราหมูกรอบ ช่วงนี้คนน้อยนะจ๊ะ ผู้คนก็เก็บเงิน เก็บทองกันเนาะ เอาไว้ไปเที่ยวปีใหม่ กลับบ้านกลับช่องกัน ก็ตามธรรมดา ไม่คิดมาก แต่คิดเยอะแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรจ้ะ มีธรรมะฟังทุกวัน ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปตรงไหน ก็หนีคนตื่นธรรมไม่ได้ เพราะว่าดูไว้เยอะ เราสนใจอะไรไว้เยอะ มันก็จะขึ้นอันนั้นแหละมาให้เราดู ชอบมาก ฟังแล้วชีวิตอยู่ง่ายสบาย ร้อยแปดอย่างเลย แล้วก็จะมี ภาพวิว ทิวทัศน์ ของหลานชาย สุดที่เลิฟ เอามาให้ดู ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ความน่ารักของทิวเขา และก็บางแสนยามเช้า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันจ้า แม้จะไม่ได้ไป ทิวเขาก็เอาบรรยากาศมาฝากย่าเนาะ ขอบคุณมากๆจ้ะ ลูกชายหลานชายที่เอาบรรยากาศมาฝาก เอาไว้มีโอกาส คงจะได้ไปเที่ยวกันบ้าง นะจ๊ะ เพื่อนๆ ใครชอบบรรยากาศนี้อย่าลืม กดหัวใจมาให้ทิวเขาด้วยนะจ๊ะ แล้วทิวเขาจะ รักเพื่อนย่านะจ๊ะ สวัสดีจ้า